สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Cat Pots นะคะ ของค่าย Hyperbeard ค่าย Hyperbeard น่ะน่ารักนะ Hyperbeard เขาจะแบบทำตัวละครอะออกมาหน้าตาแบบบ้องแบ๊วแล้วก็ผสมความปยอหน่อยๆนะคะ เขาพอเนี่ยพี่โหลดเกมมาปุ๊บมันก็เข้ามาก็เป็นอย่างนี้เลย Our farm is a planet that gets stuck on Earth for a long time and we are not able to take care of the โอ้น่าสงสารจังเลย เขาไม่สามารถที่จะดูแลต่อได้อะนะ anymore. Our poor cat pot need new owner ต้องการเนี่ย cat pot เนี่ยนะคะ เหมือนเป็นพืชน้องแมวเนี่ย ต้องการเจ้าของใหม่ Do you want to take care of them? ก็คือคุณต้องการที่จะดูแลน้องต่อไหม Thanks for reading ขอบคุณสำหรับการอ่าน แล้วก็ cat farm เหมือนกับว่าฟาร์มปิดตัวลงอะนะคะ Hello my new owner, please give me a name. เมียวโถน่าสงสารจังเลยลูก ดูหน้าหนูสิ หนูต้องชื่อ ชื่อน้องอะไรดีลูก โอ้ยหนูจะร้องทำไม โอเค โอเค ใจบางหมดละ เจออย่างนี้ ชื่อมินอนไปนะ มินอนนะคะ โอ้ร้องใหญ่เลย I love this name. Thank you very much. ขอบคุณมากเลย โอ้ my little tear are really thirsty. Can you give me some water? ก็คือมันเขากระหายน้ำอะไรเงี้ย ขอน้ำหน่อย ทริป คูโรโอ้อ่ะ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 ทำไมหม่าม้าอยากจะทำให้หนูสะอาดมากกว่านะลูก แล้วนี่อะไรคะอ่ะมีผึ้งด้วยนะ Secret Summon เอ้ย Secret Common Oak Seed. There is treasure inside. อ้าวร้องเป็นเสียงเหมือนแมวเลยลูก หนูเป็นแมวใช่ไหมล่ะ อ่ะหม่าม้าทำความสะอาดให้นะ แต่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อน ทำไมตรงกระถางทำความสะอาดไม่ได้ล่ะลูก ไม่เข้าใจต้องดูโฆษณาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ คือต้อง take care น้อง เดี๋ยวก่อนนะลูก แป๊บนึงหมามาขอดูฟังก์ชันหนูก่อน เอ้า ขอไอ้อันนี้ก็น่าเล่นเนาะ Sweet Dance สมัยพี่อายุ20ต้นๆพี่ก็เล่นนะคะ Audition แต่ตอนนี้แบบไม่ค่อยอยากเล่นละ30บวกละ ถ้าเปิดตอนนี้ก็คือต้องดูโฆษณาว่าละ
Download Coin Master now on the App Store and Google Play.
โอ้โห พี่มอลลี่รวยแล้วอ่ะ อ๋อ คือถ้าพี่แตะที่ตัว oak seed มันจะได้ตัวน้ำนี่เพิ่มใช่ไหมแล้วนี่อะไรลูก use water รดน้ำ60ครั้ง หมามาว่าครบแล้วนะ60 water ได้น้ำเพิ่ม ทำความสะอาดแมว10ครั้งเรียบร้อย แล้วก็แตะที่ตัวผึ้ง10ครั้งก็เรียบร้อยนะคะ นี่เหรอลูกแล้วไงอะคะ อืม ไม่คือพี่ คือให้ทำแค่นี้เหรอลูกพอด เออหมาม้าอยากเปลี่ยนให้หนูจังเลยอะแฟชั่นน้องมิยอน มีร้านขายของให้หมาม้าเห็นไหมอัลบั้ม ทำไงอะมัน ไม่มีอะเดี๋ยวก่อน ฟรี3ครั้ง ได้กระถาง accessory อันนี้ pot แล้วก็ accessory B เอานี่ดีกว่าเนอะ อยากเปลี่ยนกระถางให้น้องใหม่ไง โอเค น้องบี ใจบวก5 Congrats you get เอาอีกละกัน อยากได้สีชมพูจังเลย เอา โอ้พอต ตัวเหมือนเมื่อกี้เลย โอเค แล้วไงต่อ อ๋อ ต่อไปก็คือต้อง New pot นี่ เปลี่ยนใหม่แล้วลูก พวกนี้ทำลายทิ้งได้ไหม ไม่สกปรกแล้วนะ หม่าม้าให้หนูเปลี่ยนกระถางแล้วลูก นะ อ่ะ เดี๋ยวก่อน อันนี้หลบไปก่อน ทำไมมันให้ดูโฆษณาตลอดเลยอะ งง ถ้าจะให้ดูโฆษณาอย่างนี้นะ พี่มอลลี่ยอมเสียเวลาดูโฆษณาเพื่อจะได้ ตัว equip ให้หนู ตัว accessory ให้หนูเพิ่มดีกว่า ถูกไหม อันนี้คือ merge กับนั้นก็คือรวมกับ ผึ้งตัวอื่น แต่ตอนนี้พี่ยังไม่มีอะสิครับ นี่หา accessory ใหม่ให้ หนูดีกว่า
This game has been getting us through quarantine.
อ๋อ ได้หมวกชาเขียวมา อ๋อ น้องไม่ใช่หมวก น้องเป็นตัวแบบว่าเปลี่ยนสีไปเลยครับผม เอ้ย น่ารักที่สุดใน3โลกแล้ว น่ารักมาก ไม่เสียเวลาที่ดูโฆษณาลูก หนู นี่ไง หนูเริ่มโตแล้วนะ หม่าม้าจะทำให้หนูโตเองลูก เดี๋ยวก่อน เริ่มมี มวลกระจุก เริ่มมี เดี๋ยวหม่าม้าดูซิว่ามันจะต้องทำยังไงเราถึงจะสวยงามขึ้น เออ รู้แต่ว่าตอนนี้หนูสวยแล้วหม่าม้ารู้แค่เนี้ย จากแบบ ไม่มีอะไรเลยนะลูก แบบเป็นกระถางที่มันผุพัง ตอนนี้หนูแบบสวยงามแล้วลูก ในระดับหนึ่งเลยครับ ดีใจจังเลยครับผม ไหนเติบโตเป็นดอกไม้สวยๆให้หม่าม้าดูสิลูก ให้หัวใจด้วยเหรอครับ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ เหลือหาง หมาไม้ไม่มีหางให้หนู Take care of your cat ให้อาหาร อ่ะ อันนี้คือให้อาหารใช่ไหมครับ เออ น่ารักดีนะ เอ้ย ผิด ง่ายนะ แต่ต้องมีสตินิดนึง ถ้าพากไปด้วยกดไปด้วยอาจจะกดผิดได้อย่างเมื่อกี้นะคะ ทุกอย่างต้องมีสตินะ เอ้า เดี๋ยว ก็น่ารักดีนะ เรียกอะไรลูก ไม่ไง โอ้โห เป็นเกมที่แบบ ไอ้นี่มากลูกเอ้ย เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่แบบ slow life เล่นนะคะ เกมเนี้ยบอกเลยนะ คือต้องแบบปล่อยชีวิตให้แบบชมธรรมชาติ ตกปลา ถึงจะเล่นเกมแบบเนี้ย อ้าว ทำไมมันเร็วขึ้นนะ เอาแล้วกดเราไม่โดนได้ไงวะงง อาจจะดูจำเจเกินไป แต่ว่าด้วยความที่ภาพน่ารักพี่มอลลี่ก็เลยจะเก็บ memory ไว้แล้วกัน เออ พอก่อน พอก่อน แล้วก็อะไรต่อ มาม่าอยากเห็นก่อนมาม่าปิดคลิปอะ ไม่หนูดื้ออะครับ ดูดื้อๆนะลูก ไหนเติบโตให้มาม่าดูซิก่อนมาม่าปิดคลิปเนี่ย หมดน้ำกับหนูไปหลายแกลลอนแล้วนะลูก New Plan แล้วนะอ้าว สวยงามเลยลูก นี่ไง มีให้ถ่ายรูปหนูด้วยนะ มีถ่ายรูปเลยครับ หนูสวยหรือเปล่าล่ะใช่ไหมลูก สวยไม่ธรรมดาเลยครับ ทำไมมันขยายได้แค่นี้วะลูก โอเค สวยเลยครับ สวยงามลูก เซฟหนูแล้ว โอเค ต้นไม้ต้นแรกนะคะ หน้าตาแบบนี้ สวยงามแบบนี้ ถ้าหม่าม้ารดน้ำหนูไปเรื่อยๆจนหมด เห็นบ้านน้ำข้างบนมันมี ถ้าหม่าม้ารดไปเรื่อยๆ มันจะเติบโตขึ้นมากกว่านี้ไหม อยากรู้แค่นี้ อ๋อ นี่ไง พอแบบสวยงามเสร็จแล้วก็จะได้เป็นเมล็ด แล้วเมล็ดนี้ไปทำอะไรได้ครับ Rainbow Seed How to collect few hearts Get daily gift Complete all daily quest Open ไอ้ลูกนัดอะ random นี่อัลบั้มพี่มอลลี่ <laughs> ได้ละ เป็นแรด้วยนะ น่ารักดีค่ะ โอเค ถ้าใครชอบเกมนี้ก็มาเล่นนะ พี่มาเล่นให้ดูประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะพยายามตัดอันนี้ดู ตัดโฆษณา